คลิปนี้เราจะพาไปตระเวนกินร้านอาหารอร่อย หก ร้านที่ปักกิ่ง เราสั่งเป็ดปักกิ่งมาจาก สี่ ร้าน แล้วมาดูกันว่าร้านไหนเป็นยังไง
นี่เราอยู่หน้าร้าน หนึ่งเก้าสี่เก้า แล้ว เข้าไปกันเถอะ
โอ้ ข้างนอกก็สวยเลย ไป
ถ้าไม่ได้จองร้านนี้ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่านะ แนะนำให้จองมาก่อนดีกว่า
ร้านนี้อยู่บนถนนจินเป่า อยู่ใกล้ทางออกเมโทรตงชื่อโข่ว station เดินเข้ามาก็จะเจอกับเป็ดสีแดง ซึ่งแทนกับเป็ดปักกิ่งของร้านนี้ เพราะร้านนี้ดังเรื่องเป็ดปักกิ่ง เราจะเห็นรางวัลมากมายติดอยู่ข้างในกำแพงร้าน ซึ่งการันตีถึงความอร่อย
นี่ทุกคนเราเข้ามาในร้านแล้วนะ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆร้าน แล้วก็เราสั่งอาหารจานหลักๆที่เราสั่งไปก็จะมีแบบเป็ดปักกิ่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเอามันมาแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้นะทุกคน เราจะมาชิมแซลมอนกันนะทุกคน มีอร่อยอันนี้ก็คือหมูสามชั้นนะทุกคน เราจะมาชิมกันเลย อร่อยมาก แนะนำอันนี้อร่อยจริง
เป็ดปักกิ่งหนังกรอบ เนื้อเป็ดนุ่ม แป้งห่อบางนุ่มมากๆ ร้านนี้จะให้ขนมปังมาเหมือนหมั่นโถวสอดไส้เนื้อเป็ดเข้าไปได้ด้วย แต่ว่าเราห่อแบบแป้งบางอร่อยกว่า ซอสราดอร่อยเข้มข้น แต่จะออกเค็มกว่าเมืองไทยหน่อย โดยรวมแล้วอร่อยลงตัวที่สุด พวกเราปิดท้ายด้วยเมนูผัดผักกัน เพราะว่าเราจะได้รู้สึกว่าเรา healthy ขึ้นมา ร้านที่สองชื่อว่า The Beijing Kitchen ชั้น หก ห้าง เอส เค พี ห้างนี้อยู่ใกล้ทางออกเมโทรต้าหวังลู่ station ร้านนี้ต้องขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมา เพราะไปกันหลายครอบครัว จึงเกรงใจ ถ่ายมาแค่รูปอาหารนะคะ หมูแดงร้านนี้อร่อยมาก อร่อยสุดๆ กินกันหมดภายในเสี้ยววินาที แล้วพอจะสั่งเพิ่มทางร้านบอกว่าหมดแล้ว เสียดายมาก สลัดใส่แฮมสด อร่อยมาก รสชาติคล้ายๆซีซ่าสลัดเลย นกพิราบที่จีน เท่าที่เราเคยสั่งมาเด็ดทุกร้านเลย เพราะฉะนั้นร้านนี้ก็แนะนำให้สั่งเหมือนกัน ไก่ซีอิ๊วนุ่มมาก ซอสก็กลมกล่อมสุดๆ ร้านนี้ส่วนตัวชอบมากที่สุด ชื่อว่า Boston Lobster ผัดข้าวใส่ Black Truffle ต่อมาเรามากินปลาเก๋าลายเสือนึ่งกระเทียม อร่อยสดมาก เรามากินคะน้าผัดน้ำมันหอยเพิ่มวิตามินซีกัน ตบด้วยสุดท้ายไฮไลท์ของเราคือเป็ดปักกิ่งนั่นเอง หนังเป็ดกรอบดีแต่ไม่เท่าร้าน หนึ่งเก้าสี่เก้า จะออกมันไปนิด เนื้อเป็ดนุ่มใช้ได้เลย ร้านเฉียนจื้อเต๋ออยู่ที่หวังฟู่จิ้ง เป็นร้านที่คนรีวิวกันเยอะมากเลยลองไปกินกันบ้าง ร้านนี้อยู่ใกล้ทางออกเมโทรหวังฟู่จิ้ง station
เรามาถึงแล้ว ตอนแรกเราต้องเดินติดๆหนึ่งแต่เราไปหลงทางรอบใหญ่ไปเดินเยอะ เย่
ร้านนี้กรุณาควรจองกันก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่จองจะต้องรอคิวนานมาก
นี่ทุกคนเราเข้ามาในร้านเฉียนจูเต๋อแล้ว เราขึ้นมาชั้นสี่ที่นี่มันมีห้าชั้น ก็บรรยากาศก็ดูหรูหรามากๆ แล้วก็รู้สึกว่า ตอนเข้ามาก็รู้สึก เออ พี่เขาก็ให้บริการดี แล้วก็แบบมีการแบบติดต่อกันขึ้นมาชั้นสี่แล้วพอเราขึ้นมาชั้นสี่ก็ได้เข้ามาเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็เราสั่งไปส่วนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวรออาหารมา อันนี้คือเสี่ยวหลงเปา มันจะมีน้ำอยู่ข้างในหนึ่งหนึ่งที่เขาจะให้มาเป็นสองสองจานแบบนี้ ซึ่งมีหกอัน แล้วก็จะกินคู่กับน้ำจิ้มอันนี้
เป็ดปักกิ่งที่นี่จัดจานดูอลังการ เป็ดหั่นออกมาได้เนื้อเยอะมาก
ตอนนี้เรากินเกือบหมดแล้ว จากที่กินมารู้สึกว่าแป้งร้านนี้ก็คล้ายๆกับที่เมืองไทยก็แบบไม่ได้แบบนุ่มขนาดนั้น แต่ว่าเป็ดคืออร่อยมาก เป็ดคือดี เพราะว่ารู้สึกว่าหนังมันก็โอเค แล้วก็เนื้อก็อร่อยดี
และเราก็มากินตบท้ายด้วยเมนูคะน้าผัดน้ำมันหอยกัน
จากร้านนี้ให้ถ้าสมมติคะแนนเต็มสิบจะให้จากเจ็ดเพราะว่าทุกอย่างดีหมดเหลือแป้งอย่างเดียว
เราเปลี่ยนจากเมนูเป็ดปักกิ่งมากินฮอตพอตกันบ้าง มื้อนี้มากินที่ร้าน Zhenziwei Seafood Hotpot อยู่ในห้างโซลาน่ามอลล์ ห้างนี้อยู่ใกล้ทางออกเมโทรเจาหยิง station ของเขาสดจริงๆ ยังว่ายน้ำกันอยู่ในตู้เลย เครื่องเคียงกินเล่นมีสามอย่าง อร่อยเติมได้ไม่อั้น น้ำจิ้มมีเครื่องให้เลือกถึงแปดอย่าง เยอะมากตั้งแต่เคยกินมา
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เขาปรุงให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คืออย่างเราอ่ะไม่ชอบ อันนี้ก็คือคล้ายๆกระเทียมเจียวสับ แล้วก็อันนี้ก็คือหัวหอม เราก็จะสามารถบอกเขาได้ว่าเราจะไม่ใส่เราจะใส่แค่อะไรทั้งหมดที่เขาให้มาที่เหลือ แล้วเราก็จะเขาบอกว่าถ้าแบบไม่อร่อยก็จะเติมได้ เพราะฉะนั้นเราจะมาลองชิมกัน อร่อยมาก อร่อยแล้วไม่ต้องเติมเลย
ฮอตพอตของเขาจะมีน้ำซุปให้เลือกหลายรสชาติ เราเลือกรสต้มยำกุ้งกับรสซุปกระดูกหมู จะได้รสตัดกัน จานแรกเราสั่งกุ้งกับหอยตลับ จานที่สองเราสั่งซีฟู้ดเซ็ต ซึ่งรวมปลาเก๋า หอยชนิดต่างๆ กุ้งลายเสือ และที่เด็ดคือหอยเป๋าฮื้อ
วันนี้เรามากิน Lei Garden ซึ่งอยู่ชั้นสามของโรงแรมรีเจนต์ถึงแล้ว ไปกินกัน นี่นะจ๊ะ Lei Garden
ร้านนี้อยู่ใกล้ทางออกเมโทรเติงจีโข่ว station LeiGarden เป็นร้านอาหารสไตล์แคนโทนีส มาจากประเทศฮ่องกง
ทุกคนอาหารที่เราสั่งมาสองจานแล้ว อันนี้ก็คือหมูกรอบ แล้วก็อันนี้คือฮะเก๋ากุ้ง และพี่เขากำลังจะเอาอีกอันนึงมาเสิร์ฟ ซึ่งก็คือผัก เราจะกินหมูกรอบกันก่อน นี่ อืม อร่อยมาก กรอบสมชื่อจริงๆ โคตรจะกรอบ นี่ทุกคนต่อไปเรามาจะมากินฮะเก๋ากัน อืมอร่อยเพราะว่าแป้งมัน ไม่หนาเกินแล้วก็กุ้งมันดึงๆ
ถั่วแขกผัดหมูอร่อยมาก เข้มข้นสไตล์ฮ่องกง ข้าวอบกุนเชียง สำหรับคนไม่ชอบผักอย่างเราควรสั่งเลย หอมอร่อยมาก ที่ก้นหม้อจะมีข้าวไหม้ เขาจะแคะออกมาให้เราทานต่างหากด้วย ร้านนี้เราไม่ได้จองล่วงหน้า เพราะเรามาค่อนข้างดึกประมาณสองทุ่ม สังเกตว่าคนเลยน้อย จริงๆร้านนี้เรากะจะมากินเมนูหมูแดง เป็ดย่างที่ขึ้นชื่อของร้าน แต่เนื่องจากดึกแล้ว อาหารส่วนใหญ่เลยหมด แนะนำมากลางวัน อาหารจะได้ครบและกินติ่มซำของเขาด้วย Taste of Dadong Since หนึ่งเก้าแปดห้า ที่ชั้น ห้า เอ พี เอ็ม Mall หวังฟูจิง เครื่องเคียงที่นี่จะมีให้มาสี่อย่าง อร่อยมาก เติมได้ไม่อั้น
นี่คือ smoked salmon อันนี้ก็คือ smoked salmon เราจะมากิน อืมอร่อย
เป็ดปักกิ่ง ร้านนี้มีแบบครึ่งตัวขาย เราเลยสั่งแค่ครึ่งตัว เขาจะให้ขาเป็ดมาหนึ่งขาด้วย หนังเป็ดกรอบ เป็ดกลมกล่อม น้ำจิ้มติดหวานสไตล์คนไทย แป้งก็นุ่มอร่อยดี
เนี่ยนะคะทุกคนเราได้หมูสามชั้นมาแล้ว หมูสามชั้นที่มี เกาลัด แล้วก็ ถั่วเขียว แล้วก็ แบบหมูก็มีน้ำซอสต่างๆ
หมูนุ่มมาก ซอสออกหวานเข้มข้นใช้ได้เลย เพื่อนๆถูกใจร้านไหนในหกร้านที่เราไป ตามรอยเราไปได้เลย เราใส่ชื่อร้านทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนไว้ให้แล้วใต้คลิปนี้ จะได้ตามพิกัดเราไปแบบไม่หลงแน่นอนค่ะ